ไอ้บวรมันเลวยิ่งกว่าหมา มันทำร้ายฉันจ้ะ
เกิดอะไรขึ้น มันทำอะไร
ไอ้บวรมันไม่ได้รักฉันจ้ะพ่อ มันแค่อยากได้ฉันไปบำบัดกามให้มัน มันให้ฉันไปบำเรอกามให้ท่านเจ้าคุณ มันอยากเป็นใหญ่เป็นโต มันอยากให้ท่านเจ้าคุณส่งเสริมมัน มันเลยทำกับฉันอย่างนี้
ไอ้บวร มันมีหน้ามีตา ท่านเจ้าขุนก็เป็นใหญ่เป็นโต ท่านไม่คิดระยำตำบอลอย่างนั้นหรอก
พ่อเลิกคิดถึงหน้าตาได้แล้ว คนเรา ความดีความชั่ว มันไม่ได้วัดกันที่ยศถาบรรดาศักดิ์เลยนะพ่อ ต่อให้มันสูงใหญ่ค้ำฟ้า ถ้ามันจะระยำถ้ามันจะชั่ว มันก็ทำได้ทั้งนั้น ตอนนี้ ฉันตกเป็นนางบำเรอของมันแล้ว ฉันย่อมรู้ดีที่สุด หรือพ่อจะต้องให้ฉันเล่าว่ามันทำอะไรกับฉันบ้าง
เฮ้ย มึงยอมมันได้ยังไง ไม่คิดถึงหน้ากูบ้าง
ก็เพราะว่าฉันคิดถึงหน้าของพ่อ ฉันถึงต้องทนอยู่ที่นั่น พ่อคิดว่า ฉันมีความสุขมากนักเลยหรือไง ฉันไม่เคยมีความสุขเลยสักวัน แต่ฉันก็ต้องอดทน ฉันต้องดิ้นรนฉันต้องยอมมันทุกอย่าง เพราะว่าฉัน อยากจะเอาเงินเอาทองกลับมาให้พ่อไง มีเงิน เงินทองที่พ่อชอบฉันรู้ว่าพ่อรักสุขรักสบาย พ่อรับไปนะ แต่ฉันขอพ่ออย่างเดียว พ่ออย่าให้ฉันกลับไปที่นั่นอีกเลยให้ฉันอยู่ที่นี่นะพ่อ นะ
กูอยากได้เงิน อยากได้ทอง แต่กูไม่อยากได้เงินสกปรกของมึง กูอยากเป็นพ่อตาเจ้าใหญ่นายโต กูไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นพ่อของอีตัว
ฉันรู้
แล้วกูจะมองหน้าชาวบ้านได้ยังไง
ฉันรู้แล้วฉันรู้ว่าฉันทำให้พ่อเสียชื่อฉันทำให้พ่อผิดหวัง พ่อ ฉันถามพ่อแค่คำเดียว พ่อเคยรักฉันบ้างไหม
มึงออกไปจากเรือนกู กูไม่มีลูกจังไรอย่างมึง ออกไป